เคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดู 10 อย่างที่ต้องรู้ในธุรกิจส่งรถ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ผมรักที่สุดในเกมนี้แหละก็มาเริ่มกันเลยอย่างแรก วิธีการทำก็คือซื้อตึก CEO มาตึกเนี้ยถูกสุดแค่ 1 ล้านเท่านั้นเอง ก็มันไม่แพงขนาดนั้นนะโดยเฉพาะถ้าซื้อตอนช่วงลดราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โกดังเนี่ยจะเป็นตัวแพงขึ้นมาแล้วโกดังถูกสุดจะ 1.5 ล้าน แต่จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องแต่งอะไรก็ได้นะ ผมเล่นมาตั้งหลายปี ผมไม่เคยแต่งอะไรเลย เพิ่งมาแต่งเพราะคลิปนี้นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นง่าย เราไม่ต้องไปดู cutscene อะไรให้ยุ่งยาก มีตังก็ซื้อได้เลย ต่อมาก็คือโกดังที่เราใช้ทำธุรกิจเนี่ย มันสามารถจอดรถแปลกๆใน DLC Import Export ได้ ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นที่จอดโดยเฉพาะของไอ้พวกรถอย่าง Lamborghini แล้วก็ Phantom Base อะไรอย่างนี้เลย ต่อมาสำหรับวิธีการทำภาพรวมของธุรกิจนี้แม่งไม่ยากอะไรเลยอ่ะ มันก็แค่เข้าไปที่ตึก CEO เราใช่ไหม กดซอสหารถแล้วก็ไปขโมยรถมา ซึ่งไอ้พวกภารกิจขโมยรถพวกเนี้ยมันก็มีหลากหลายนะ เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในคลิปนี้ แต่หลักๆเนี่ยพอรถไปจอดในโกดังแล้วใช่ไหม ก็เอารถในโกดังเนี่ยไปส่งแลกกับเงินมาแค่นั้นเอง โอเค เรามาดูสำหรับ Quest Source หรือว่า Quest แรกสุดที่เราต้องทำก็คือ Quest ขโมยรถมาเก็บที่โกดัง ซึ่งไอ้ Quest เนี่ยเกมมันจะส่งให้ทำหลายๆแบบ ถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะ ก็แค่แบบว่าไปเอารถที่มันจอดอยู่เฉยๆแค่นั้นน่ะ ขึ้นไปเสร็จก็ขับแล้วก็ไปจอดที่โกดังได้เลยง่ายๆ สบายๆ แต่ถ้าดวงซวยหน่อยก็คือเจอ quest ยากๆ อย่างที่ผมเจอนี่ก็คือเป็น quest ที่น่ารำคาญที่สุดและที่เราต้องไปเอาเฮลิคอปเตอร์ Cargo Bob เอาเฮลิคอปเตอร์เสร็จก็ไปเกี่ยวรถที่มันอยู่กลางทะเล เพราะว่ารถมันดำน้ำไม่ได้นะก็พอไปเกี่ยวรถมาก็ต้องแบบเจอกับ bot ที่มันมาไล่ยิงเราอะไรเงี้ยทำให้รถเราพังได้ก็โอ้น่ารำคาญมาก ถ้าเกิดว่าเจอ quest นี้หรือว่าเจอ quest ไหนที่เราไม่ชอบเนี่ยผมแนะนำเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็re quest ใหม่เอาเลย เพราะว่ามันถ้าทำเนี่ยมันจะปวดหัวว่าเปล่าๆบางทีโอเค หลังจากที่เราได้รถมาจอดในโกดังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ถ้าจะส่งแลกเงินเนี่ยก็ไปเช็คบนคอมที่อยู่บนโต๊ะทำงานของเรา เพื่อที่จะสู่หน้าเมนูที่มันต้องแบบส่งรถแล้วก็มี option หลายๆอย่าง ตรงนี้ผมจะไม่พูดทั้งหมดนะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วงงเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ใจอะไร ผมก็จะเน้นอันที่มันสำคัญก็พอแหละ ให้จำไว้ว่าไอ้รถระดับ top rank เนี่ยมันจะได้เงินดีที่สุด มันจะมี3 rank นะ ก็ top rank เนี่ยดีที่สุด จะเป็นแบบรถซูเปอร์เลย รถแรงๆอะไรพวกนั้นนะแล้วก็มันจะขายได้ราคาดีที่สุดด้วย ส่วนพวกคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยที่มันได้เก็บป้ายทะเบียนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มแล้วก็ไม่เคยเห็นใครบอกว่ามันคุ้มเลยด้วย เพราะว่ามันต้องใช้ดวงเป็นหลักแบบว่ามันทำแล้วไม่ค่อยดีอะผมไม่แนะนำมาดูในส่วนของเทคนิคที่ผมใช้ทำธุรกิจนี้จนแบบว่าเก็บรายได้รวมได้ 50 กว่าล้านเลย อันนี้เป็นแบบเมื่อสมัยก่อนนะทำให้แบบโคตรรวยเลยอะเมื่อก่อนเนี่ย ก็เทคนิคที่ผมใช้ก็คือเก็บรถให้ครบ 32 คัน หรือว่า 80% ใน ในธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าคอมพิวเตอร์ใน Office CEO มันจะมีให้ดูนะว่าเราเก็บได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่มันมีข้อแม้อยู่นะว่ามีข้อแม้อยู่2อย่างก็คืออย่างแรกนะรุ่นต้องห้ามซ้ำกัน สมมติว่ามี X80 เนี่ยต้องห้ามมี X80 อีกคันหนึ่งก็คือมีแค่คันเดียว ถ้าเกิดว่าเราได้มาอีกคันหนึ่งก็เอาไปส่งทิ้งหรือว่า cancel quest อะไรเงี้ยอย่าจอดในโกดังซ้ำกัน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทะเบียนห้ามซ้ำกันด้วย เพราะงั้นถ้าเจอรถคันไหนมันทะเบียนซ้ำกันหรืออะไรเงี้ยก็เอาคันที่ซ้ำไปขายทิ้งซะ ก็ประมาณนี้เก็บให้ครบ 32 คัน รถห้ามซ้ำทะเบียนห้ามซ้ำ และหลังจากที่เราเก็บครบ 32 คันปุ๊บเนี่ยเราก็หยุดไปทำภารกิจซอส ให้เราเลือกว่าเราจะส่งคันไหน อย่างรถคันโปรดของผมก็คือ T20 เป็นรถอันดับหนึ่งดวงใจของผมตลอดกาลนะ ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อมันมาเลย ลืมเลยอะไรอย่างนี้ แต่เอาหลักๆเนี่ยผมก็พอครบ 32 คันใช่ไหม ผมก็ไปส่ง T20 เอาเลย พอไปส่งเสร็จเนี่ยมันจะเหลือ 31 คันใช่ไหม ผมก็จะได้ T20 อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารถในธุรกิจเนี่ยมันมีแค่ 32 คันเท่านั้นเอง ถ้าเรากดซอสไปใหม่เนี่ยมันจะเป็นคันอื่นไปไม่ได้ นอกจากคันที่เราเพิ่งส่งไปเมื่อกี้ ก็หมายความว่าผมก็ได้ขับ T20 อยู่เงี้ย T20 ภารกิจต่อไปก็ T20 ซึ่งมันค่อนข้างดีด้วย เพราะว่าได้ขับคันที่ชอบ แล้วก็ถ้าจะดีเลือกอันที่มัน performance ดีๆก่อนดีกว่า อย่าไปเลือกคันที่มันควบคุมยากๆหรืออะไรอย่างนี้สำหรับอีกเทคนิคนึงอันนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็คือตอนแต่งเนี่ยแนะนำให้ใส่ล้อแบบ High End หรือว่า Sport ผมจะแนะนำ High End มากกว่า เพราะว่าโดยรวมรถมันจะวิ่งดีแล้วก็ควบคุมดี ถ้าเกิดว่าไปใส่พวกออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยมันเอาง่ายว่ารถเราวิ่งบนถนนเนาะเราไม่ได้ไปแบบบุกป่าบุกเขาอะไรอย่างงี้เพราะงั้นเลือก high end ดีสุดละส่วนอีกเรื่องที่เราต้องรู้ก็คือไอ้ธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นเซิร์ฟคนเดียวไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็ตามนะ Invite Only อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรถบอทมาไล่ยิงเรายางแตกเว้ยทั้งภารกิจซอสแล้วก็ภารกิจขายเลยไม่แนะนำให้เราลงไปยิงมันเพราะว่ามันจะเกิดเรื่อยๆเลยพอยิงเสร็จมันก็เกิดมาได้ประมาณ 3-4 wave มั้งหลักๆเนี่ยมันทำให้เราไม่น่ารำคาญก็จริงแต่ว่ามันจะเสียเวลาเว้ยเพราะงั้นผมแนะนำเนี่ยให้เราแบบรีบเหยียบแล้วก็กลับโกดังให้ไวที่สุดจะดีกว่าเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาเราอีกระบบที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่รู้เพราะมันเป็นระบบลับในเกมนี้เว้ยก็คือโดยเฉพาะในธุรกิจเนี่ยจะมี NPC เนี่ยจงใจทำให้เราปวดหัวเพราะว่าแม่งจะชอบเบี่ยงรถมาชนเราเหมือนกับว่าเป็นแม่เหล็กดูดกันอย่างเงี้ยเราขับอยู่ดีๆแม่งก็เบี่ยงรถมาชนแบบไม่มีเหตุผลนะเอาง่ายๆซึ่งมันเป็นระบบที่เกมเนี่ยทำให้แบบพวกธุรกิจนี้มันไม่น่าเบื่อหรือว่าเขาไม่อยากให้เราขับดีเกินไปอะไรอย่างงี้มั้งแบบให้มึงหัวร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สนุกซึ่งถ้าถามผมแม่งสนุกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าหัวร้อนแน่นอนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราชนแล้วไปตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็บ่อยมากๆเลยนะเกลียดมากเลยระบบเนี่ยแต่ยังไงก็ระวังไว้ด้วยถ้าเราแบบขับไปใกล้ๆกับรถคันข้างหน้าอะไรเงี้ยก็เผื่อที่ไว้ให้มันเลี้ยวหรืออะไรอย่างงี้แบบไม่ใช่ Race City นะที่จะทำ near miss แล้วเราจะได้ boost แต่ถ้าให้พูดตามตรงนะผมเล่นมาตั้งหลายปีผมก็ยังโดนบอทแม่งชนอยู่ดีเพราะงั้นก็ทำใจรอไว้เลยดีกว่าว่า ขับดีๆเนี่ยแม่งยากถนนเกมเนี้ยเรื่องต่อมาอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปทำภารกิจซอสใช่ไหมมันก็จะมี damage ที่เราทำได้สูงสุดนะก็คือ 34,000 ในเกม ถ้าเกิดว่าเราทำ damage ถึงไอจุดเนี้ยเราก็ต้องจ่ายเงินจำนวนนั้นสูงสุดก็คือ 34,000 ซึ่งโคตรจุกเลยนะแม่งเยอะชิบหาย ถ้าเกิดว่าแบบไปชนบ่อยหรือว่าโดน bot ยิงอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ปวดหัว ต่อมาเนี่ยตอนส่งนะก็มี damage ด้วยเหมือนกันที่ก่อนที่เราจะถึงมือลูกค้าเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าซ่อมด้วยอีก สูงสุดเนี่ยก็คือ 38,000 รวมตอนต้นกับตอนท้ายเนี่ย 72,000 แต่โดยเฉลี่ยสำหรับผมที่ผมทำนะ ผมจ่ายประมาณ 5,000 6,000 ประมาณเนี่ยมันก็ไม่เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็มองข้ามไม่ได้อะแล้วก็อย่าลืมว่าตอนที่เราจะต้องส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันจะมีตัวเลือกว่าระหว่างได้เงินน้อยกับเงินเยอะไอ้เงินน้อยเนี่ยมันจะส่งใกล้ๆเสร็จไวก็จริง แต่ผมแนะนำให้ได้เงินเยอะดีกว่า เพราะว่าแน่นอนอ่ะมันได้เงินเยอะมันดีกว่านะ ก็คือจะได้เงิน 100,000 แต่ต้องดูด้วยเพราะมันมีค่าคอมมิชชั่น 20,000ด้วยเพราะงั้นมันไม่ได้ 100,000 จริงๆ ได้ประมาณแค่ 80,000 แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าเราไปชนหรือว่ามีไอ้พวก bot เนี่ยมาไล่ยิงเราอีกก็ต้องหักไอ้ค่าซ่อมนั้นไปอีก เพราะงั้นเนี่ยกำไรจริงๆนี่แม่งเศษเงินมาก โดยเฉพาะอัปเดตในปัจจุบันนะที่มีธุรกิจที่มันหาเงินได้ดีกว่านี้เพราะงั้นโหธุรกิจส่งรถนี่ค่อนข้างแย่ ส่วนอีกอย่างที่ต้องรู้อันนี้ผมแถมให้นะตอนที่อัดคลิปเนี่ยมันมีโบนัสเงินคูณ 2 ในสัปดาห์นี้ ซึ่งปกติเนี่ยธุรกิจส่งรถเป็นธุรกิจหนึ่งที่มีโบนัสไม่บ่อยเลย นานๆทีนะทุกๆแบบทุกๆครึ่งปีได้เลยมั้งอันนี้ผมแบบจากที่ผมเล่นมานะแล้วผมเจอนะ ก็รู้สึกว่าเคยมีโบนัสเงินเยอะกว่าคูณ 2 ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดแต่หลักๆเนี่ยถึงจะมีโบนัสเงินแม่งก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีในช่วงอัปเดตใหม่เนี่ยเพราะว่ามันมีหลายธุรกิจแล้วก็มีหลายอย่างที่มันไปทำแล้วมันได้เงินเยอะกว่า เพราะงั้นก็ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถึงจะมีโบนัสเงินคูณ 2 ก็ตาม แล้วก็ที่มันน่าตลกก็คือ ถึงมันจะมีโบนัสเงินคูณ 2 ก็จริง แต่ว่าเราต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นคูณ 2 เข้าไปด้วยจาก 20,000 เป็น 40,000 ซึ่งตรงนี้ทำไมวะ ผมงงมากๆ แม่งแบบทำให้เราได้เงินน้อยเข้าไปใหญ่ ก็เลย ถ้าจะให้แบบผมแนะนำเนี่ยก็คงต้องรอแม่งอัปเดต หรือว่ารอเล่นตอน GTA 6 ออกเลยละมั้ง ยังไงถ้าใครชอบหรือไม่ชอบธุรกิจเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างได้เลย